ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ หุ้นรอบบ่ายประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นรอบบ่ายวันนี้เริ่มกันที่นิเคอิบ่ายค่ะ วันนี้เจ๊ให้เด่นที่ เก้า และ ศูนย์ นะคะ ฟันที่ ศูนย์ ค่ะ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แล้วก็จีนบ่ายค่ะ วันนี้เจ๊ชอบ สอง และ สาม นะคะ ฟันที่ สอง ค่ะ สองสี่ สองหนึ่ง สองเก้า สามสี่ สามห้า สามเก้า แล้วก็ห้างเสงบ่ายค่ะ วันนี้เจ๊นุกให้เด่นที่ เก้า และ ศูนย์ นะคะ ฟันที่ ศูนย์ ค่ะ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ หุ้นรอบเช้าก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ รอบบ่ายก็ลุ้นๆกันค่ะ ถ้าใครเห็นแนวทางแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ